โจโจหวัดดีแรปโยวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Line of Style Line of Six มาเลย
Reloading!
ซิกข้อมี8 6ลงมันคนเสียคนละซิกกันด้วย
ดู
เอ้ฮะ ผมวัดพ่อคนขนาดนี้ กระสุนแม่งเยอะขายเลย
ก็สิเองกระสุน
แต่ แต่ ยิงมันยิงมันโย่หูแม่กระสุนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย fuck you
คนแบบสายนั่งแล้ว
บอกไว้ก่อนไม่ได้เล่นนะช่วงเล่นมาพากเสียงให้เฉยๆ
สายนั่ง
เก็บไปหนึ่ง ไหนไหนไหนกูลองมั่งกูลองมั่งกูขอฟาร์มาสกูขอฟาร์มาสตาหน้า
ฟาร์มาสนี่มันฟาร์มาสหรือปืนอะไรวะ
sniper แม่งแต่งกันซะเป็น sniper เลยฟาร์มาสกูอะ
ทีนี้ก็ไม่สมควรที่จะต้องเจอ ต่อไปเพราะใช้
จากมาแจกของ
เงินเยอะเหี้ย
แล้วไอสัตว์คุ้มไหมพีบีกูเติมให้แม่งอะ
Cover me, I'm reloading.
เดบลิกวีโลนิตวีโลฮิตเอ้ยเฮ้ยข้างตัวเห็นเมื่อกี้ก่อน ยิงมั่ว ยิงมั่วเป็นว่าเล่น เห็นมาบอกแล้วมีข้างตัว sniper ด้วยไอ้ฮะ ปัง
พลัง
เป็นเกมยิงปืนที่มีพลังงานบางอย่าง ปังตายห่อฟาร์มาสนะ
ต่อไป
ขอสักสองตา
มา
นี่คือฟาร์มาส
มันกดพี่พีกด1 2 ครั้งจะเป็น RPG
เย็ดแค่
3 2 ครั้งจะเป็นหมัด
กูรู้แล้วไอ้3-2อ่ะ
ดูมือดิ
ฟิวปาเล่นแม่งไงมีดเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ3พี่พีได้ปืนกลอะ เราส่งจรวดไปก่อน ให้วิ่ง
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วไอ้ห่า
แค่กดไปหนึ่ง หนูชอบ
เออเฮ้ยแป๊บนะเมื่อกี้มึงสองตากูสองมั้งดิโหเอ้ย แอะโดดไปเออนั่นแหละ แหวนได้ไอ้สัส เฮ้ยมันขึ้นได้ด้วยเหรอวะ อ๋อที่สอง sniper ตำนาน เอาฟาร์มาสไปดิเชี่ยแม่งฟาร์มาสเป็น sniper เนี่ยตอนเนี้ย
แล้วดูตอนยิงดู
ปับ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 
Reloading.
โฟกได้ข่าวว่ามึงมีระเบิดวาง กันบ้านไว้
บ้ามันแต่ละตัวหนูไม่ได้ใส่ ตอนนี้หนูใส่ระเบิดแฟลชไว้
ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวอะไรทนายเหรอ เอ้ยฟาร์มาร์อะ ไฟแลกตาฮอลปัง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  ไม่ได้แดกมันว่าแล้ว เออละยิงมันให้ตาย น่ะมีแอร์ไหม เอิร์ธบอมแม่งมีพลังได้โคตรเท่เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยปลา
มาบ้านเอิร์ธดิเบาๆไปเอิร์ธรำคาญ
ตัวอะไรอ่ะ
ไป
เอาปล่อยใส่เพื่อนดิ
ตัดเพื่อนไปไม่เรียกว่าใส่ ก้มกิน โอ้โห มาพี่ฟ้าแล้ว ฟอสลาด้าเยี่ยมฮะ
ไม่ได้ดิเราใส่ไม่ไหว
อะไร
เอาระเบิดไปตั้งใส่เพชร
อ้าวเหี้ยเอ้ย
เอาอยู่ตรงนั้น
สไนก้น ตายห่า เกมนี้ก็เหมือนพอยแบงค์ทุกประการยกเว้นอย่างเดียว แม่งแต่งปืนได้ ฮะ เออ ฟาร์มาสไนเปอร์ตำนานเฮ้ยโฟก มันทำมีได้ดีกว่าเนี่ย ไม่ได้หรอวะ เฮ้ย เพิ่งรู้เนี่ย เฮ้ยมันยิงไม่ระเบิดวะ
คิดถาวรมาแล้ว
พร้อมระเบิดวางกันปะ
ไอ้ถามไม่ได้นูหนูตะโกนลั่นดังท้องเลย
เย้เค
คิดถาวร
500เพชร
ใช่ อัพ500เพชรแม่งออกมาเลยถาวรอันแรก
อย่า โยวัตตีแลบโยได้สิฮะ เห็นไหมจะมีเวลาบอกได้กี่นาทีเย็ด
เนื้อหน่อย
คว้าระเบิดไปแล้ว
เอาเฮียปล่อยตรงนี้ทำไมวะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่งนี่
อย่าวางไม่ได้แต่นั่งใช้พลังเยอะ
โฟก โฟกโฟกโฟกวางระเบิดไว้ทางขึ้นเลยตรงบันไดอะ ตรงบันไดทางขึ้นอะเห็นรถป่ะเห็นรถป่ะเห็นรถป่ะ วางเลย วางเลย วางไปเลยเอออะไร วางไปเลยไม่ให้ใครขึ้น เออวางไว้นั่นแหละดีแล้ว
แล้วก็หนีครับให้เดือนรีเจนก่อนแล้วค่อยบุก
แม่งมีเลือดรีเจนได้ไอ้สัตว์
ไม่ได้
ว้าวว้าวผมชื่อแรปโยไบโก้แรปโยเอ้ยเดินไปโยไฮโลไฮโล โยโยยิงมันเอาให้ตาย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 
ผมว่าใครจะโดนกับดักผมมั่ง
แป๊บนะตายระเบิดอยู่อ่ะ
เอ้า
มันไม่หายแล้ววะ
ไม่หายของจริง
เนื้อเป็นแบบพีบีที่ตายแล้วผิดระเบิดหายกูวางระเบิดกดไว้ตายหายเลย
ก็
ดักไว้กลางป่าแม่งไง
โอ้ยเมื่อกี้ลูกกระสุนผ่านหัว
ดักไว้กลางป่าเพราะไงมันต้องมีคนมาแต่มันจะโดนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ วางเลยมีแค่อันเดียวเลยที่ผาย
ไม่ใช่ดูกูดู
วางไปบันไดที่เดิมบันไดที่เดิม เห็นไหมบอกแล้วไม่หายกูว่าแล้วไม่ต้องหาย มันตายระเบิดหาย ยิงเลยทะลุเลย แม่ง
สไนไม่ใช่เรา
เฮ้ยท็อปสันเนี่ยว่ะ แม่งเสียงก็ เออตายเหรอฮะ
ว่าแล้ว เอาไปสับ
แม่งใช้พีก็ศูนย์
เดี๋ยวเอาสไนมาเล่นจบเลย
ใครอยากเล่นเกมนี้นะฮะบอกไว้ก่อนใช้ Gmail ในการเล่นใช้ ID ใช้ Facebook เล่นแล้วก็ สมัคร ID เอาเอง
อ้าว
อะไร
เอาเหี้ยโดนเพื่อนแย่ง
เพื่อนแม่งใส่ลาส
โอ้ยหัวไก่ไปแดกอ่ะ
ป่าเล่นด้วยเฮีย
ไม่
Fall away เฮียมันต้องไฟแล้วจะห่อ แฟดบ้านป้ามันสีเหลือง สาเหตุใส่ก๊อกสไนเพื่อระยะการยิงอันแสนไกลแต่เอาจริงคือมั่วใช่
เออเห็นเองก็เลยเห็น
ยิงบอมแม่งเดียวปืนหนัก
ก็โดนใครก็แบบหัวแล้ว
มันโดนมันต้องโดนยิงไปยิงไปยิงไปเลย
ปั้ม
ปัง เห็นว่ามันโดนแต่มันไม่ตาย
อ้าว อ๋อไม่มี
ข้อเสียเกมนี้อยู่ที่ว่าเปลี่ยนปืนยากไปหน่อย เดี๋ยวปรับปุ่มได้นะเกมเนี้ย ฟกปรับปุ่มมะ เป็นเปลี่ยนปืนเป็นทีไหม ปรับ เอ้ยปรับปุ่มฮะ เฮ้ยเบาๆดิอ่ะเดี๋ยวแสบ ไอ้เหี้ยได้8 นาทีครบ10 นาทีเมื่อไหร่วิดีโออยู่
ทำไรหนู
ปัง วีโลฮิตไฮโลฮิตไฮโลฮิต
เรียบร้อย
อ๋อวีโลดิต
ลาด
ตายห่า มาดิเอาฟาร์มาสไว้กูโอ้โหแม่งฟาร์มาส
เอาไอ้เหี้ยมึงจะโยน พี่ทำไม
เอาหมื่น เมื่อกดหนึ่งก็จบไม่มีวงมีวาร์ปเลยนะ
อ่ะพี่ปาเล่น ถ้าหนูเอามีดไปบู
ปืนอ่ะมึงอ่ะปืนอ่ะ
เอาคนมีคนชอบเล่นมีด
ละ
เร็ว
ปาให้โดนด้วยปาให้แม่น โอ้โหแม่งจิ้มพื้นก่อนเนี่ย มึงจะโชว์สเต็ปมีดปาไม่โดนเหรอ ปาว่าวว่างั้น ปาว่าวเป็นไงวะไม่เคยเห็น
ปลาใส่ว่าว มันเสียงจริงแม่ง หอมมาก
เก็บเสียงได้ไหมนะ
นี่
เอาให้ตาย ยูต้องได้อะปางพกก็ใช้ อ๋อแล้วพกอะไร
ดูสิ มันก็เหมือนกัน เราเปลี่ยนให้เอาไป
เฮ้ย goodbye ก่อนไหมครับวิดีโอนี้
พูดบาย
goodbye กายบูทกายบูท goodbye goodbye bye bye วิดีโอที่ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับแค่อยากรับชมก็รอที่วิดีโอหน้าเลยวิดีโอนี้ขอลาไปก่อน
เอ้ยโอ้ย ABC
สวัส